สวัสดีค่ะ พบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงทุกต้นชั่วโมงนะคะ กับดิฉันปิยาลมมาตยาบุญค่ะ หายไปนานแสนนานมากเลยนะคะสำหรับนักร้องคนนี้ค่ะ จากเด็กน้อยแสนซนนะคะ เปลี่ยนมาเป็นหนุ่มตี๋สุดหล่อน้องพลับจุฑาพัฒน์นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ากลับมาทำผลงานเพลงอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะไปเรียนต่อที่ประเทศอเมริกาปลายเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ น้องพลับนะคะก็ได้บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้กลับมาทำงานในวงการอีกครั้งค่ะ และเรื่องงานเพลงนะคะก็ยังมีส่วนร่วมในการช่วยทำด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านดนตรีหรือว่าแนวเพลงที่ตัวเองชอบค่ะ ยังไงก็สามารถติดตามได้นะคะ โตเป็นหนุ่มแล้วหล่อจริงๆเลยนะคะน้องพับว่าแต่หัวใจเนี่ยยังว่างอยู่หรือเปล่าเอ่ย กลับมาพบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงได้ใหม่ในต้นชั่วโมงหน้า ดิฉันปิยาลมมาตยาบุญรายงานค่ะ